ที่เห็นนี่คือสระบัวนะครับ หรือว่าสระบัวล้า เป็นบริเวณที่พบจารึก
เขาก็เลยไปสอบเนื้อหาดูก็เพราะว่าเนื้อหามันก็สอดคล้องกับวรรณกรรมลังกา
คือถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชู้กับพระมเหสีของกษัตริย์ กษัตริย์ก็เลยจับท่านไปทอดในกระทะน้ำมัน
สวัสดีครับ ที่ปราจีนบุรีมีโบราณสถานสระมรกตที่นั่นจะมีรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเป็นสมัยทวารวดีนะครับ อาจจะเก่าไปถึงช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 เข้าใจว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเคยไปเยี่ยมชมมาบ้างแล้ว อย่างไรก็ดีนะครับ หลายท่านยังไม่ทราบว่าที่นี่ได้พบจารึก เรียกว่าจารึกเนินสระบัวอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าพศอยู่ในช่วงปี 1608 ซึ่งล่วงเข้าสู่ช่วงอารยธรรมขอมแล้ว คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปค้นประเด็นที่สำคัญ ที่นี่น่าจะเคยมีการบูรณะโดยกษัตริย์ขอม แล้วก็การบูรณะในครั้งนั้นอยู่ภายใต้ปรากฏการณ์สำคัญนะครับ ที่ได้เปลี่ยนโฉมพระพุทธศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง และเป็นเรื่องราวที่บุคคลทั่วไปยังไม่ค่อยทราบ อันนี้เป็นอโรคยาศาลานะครับ ศิลปะบายนช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 แล้วก็มีพบหลักฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร รวมถึงพบจารึกบนคันช่องสำริด ที่กล่าวถึงเมืองชื่อว่าอวัธยปุระ เป็นโคปุระทางด้านหน้าสุดนะครับ แต่ว่าพอดีส่วนที่เป็นปราสาทแล้วก็เครื่องยอดทั้งหมดพังไปแล้ว เหลือแต่ฐาน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นมา มีแท่นรูปเคารพอยู่ตรงกลาง แล้วก็พอออกจากโคปุระ ก็จะมีส่วนที่เป็นสะพานนาค ส่วนอโรคยาศาลเนี่ย สร้างอยู่ทางด้านหน้าโบราณสถานเดิมในสมัยทวารวดี ซึ่งก็คือรอยพระพุทธบาทคู่ เหมือนกับว่าคนยุคนั้นคงเห็นว่ามีโบราณสถานสำคัญอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาสร้างอโรคยาศาลเอาไว้ต่อมาทางด้านหน้า ที่เห็นอยู่นี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่แกะลงไปในศิลาแลงธรรมชาตินะครับ คือมีก้อนศิลาแลงอยู่ตรงพื้นที่อยู่แล้ว แล้วก็แกะรอยพระบาทลงไป ไม่ได้ยกมาจากที่อื่น แล้วก็เป็นรอยพระบาทขนาดใหญ่ คือถ้าเป็นรอยพระบาทที่เราคุ้นชินกันในสมัยอยุธยาจะประมาณ 1 เมตรนะ แต่ว่าอันนี้จะเห็นได้ว่าใหญ่กว่านั้นเยอะ เป็นรอยพระบาทคู่แล้วก็มีธรรมจักร อยู่ที่ฝ่าพระบาท แล้วก็มีรูปขีดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี ส่วนหัวหักลงมาอย่างเงี้ย คล้ายๆกับสวัสดิกะ ส่วนนิ้วเนี่ย ยังไม่ได้เสมอกันแบบที่เราคุ้นชินในสมัยอยุธยา ที่เป็นหลุมตรงนี้อาจจะเป็นการปักฉัตร รอยพระบาทนี้จะมีธรรมจักรอยู่ตรงกลางฝ่าพระบาททั้งสองข้างนะครับรวมถึงมีเหมือนกับรูปกากบาทอยู่ตรงกลางด้วย อาจารย์เอให้ข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับรูปกากบาทนี้เอาไว้ด้วย
รอยพระพุทธบาทที่สระมรกตเนี่ยนะครับเป็นรอยพระพุทธบาทที่น่าจะถือว่าเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยที่เราพบนะครับเพราะมีลักษณะคล้ายคลึงกับรอยพระพุทธบาทที่ในสมัยยุคอินเดียโบราณหรือว่าในสมัยลังกาตอนต้นสมัยอนุราธปุระโดยเฉพาะเป็นรอยพระพุทธบาทคู่ด้วยนะครับซึ่งไม่ค่อยพบที่อื่น แต่ว่าในอินเดียทางตอนใต้นะครับทางแคว้นอมราวดีหรือว่าทางลังกาเนี่ยจะพบการสร้างรอยพระพุทธบาทคู่อยู่หลายแห่งด้วยกันแล้วก็ลักษณะของลวดลายในนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็มีรูปธรรมจักร
ครับ
อยู่ตรงกึ่งกลางฝ่าพระบาททั้งสองข้าง นะครับแล้วก็มักจะเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่นะฮะ แต่อีกอันที่น่าสนใจก็คือรอยพระพุทธบาทสระมรกตนี่นะครับมันมีรอยบากเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นรูปตัว X นะครับบางท่านก็เชื่อว่าน่าจะทำลักษณะคล้ายกับเป็นสัญลักษณ์ของสวัสดิกะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ความเป็นมงคลของอินเดียโบราณที่นำมาใช้ในพุทธศาสนาด้วย แต่บ้างก็เชื่อว่าอาจจะเป็นรอยที่บากลงในพื้นหินเพื่อที่จะมีฉัตรปักลงไปแล้วก็ใช้เป็นฐานนะครับที่รองรับก้านฉัตรที่ปักลงไปแต่ว่าฉัตรก็จะตั้งขึ้นมาแล้วก็เป็นร่มอยู่เหนือรอยพุทธบาทซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ารอยพระพุทธบาทที่พบที่ลังกาหรือที่อมราวดีเนี่ยบางครั้งเราพบการวาดรูปฉัตรหรือสลักรูปฉัตรไปตรงบริเวณกลางระหว่างรอยพระบาททั้งสองข้างด้วย
อืมครับ
เป็นไปได้ว่าถ้าเป็นปกติก็คือก็ปักฉัตรลงไปแต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นพระบาทแบนๆแล้วอยากให้มัน complete ในอันเดียวกันเนี่ยก็ทำเป็นแค่วาดรูปฉัตรลงไปแต่ถ้าองค์ใหญ่แบบเนี้ยใช้วิธีปักเข้าไปจริงๆ
ตอนนี้เราเดินถัดออกมา ที่เห็นนี่คือสระบัวนะครับหรือว่าสระบัวล้า เป็นบริเวณที่พบจารึก เรียกว่าจารึกเนินสระบัว อาจจะเป็นสระสำคัญที่นำน้ำเนี่ยมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมก็เป็นไปได้นะ <laughs> ปัจจุบันไม่เห็นดอกบัวแล้วเนาะเห็นแต่ จอกแหนเต็มสระเลย ที่นี่ได้พบจารึกนะครับเราเรียกว่าจารึกเนินสระบัว ที่แรกเนี่ยมีการกำหนดอายุว่าอยู่ในช่วงประมาณปี 1304 แต่ว่าต่อมาได้มีการตรวจสอบครับแล้วก็ปรับอายุใหม่เป็นปี 1608 ผมสงสัยอายุที่แน่นอนของจารึกหลักนี้นะครับก็เลยโทรไปสอบถามอาจารย์ตรงใจ หุตางกูร
คือเลขจารึกตอนขึ้นหัวครับมันไม่ชัดเจนก็คนที่อ่านครั้งแรกอ่ะอ่านไปแล้วก็ตีความเลขนี้ ส่วนเลขที่สองเขาก็ไปดูกันใหม่
อ๋อ
<coughs> พอเขาได้ตัวเลขตัวนี้เขาก็เลยไปสอบเนื้อหาดูก็เพราะว่าเนื้อหามันก็สอดคล้องกับวรรณกรรมลังกาที่เชื่อว่าแต่งในช่วงประมาณนั้นพอดี ถ้าต้องการหลักฐานยืนยันก็หนังสือชุดร้อยเอกสารที่อาจารย์วินัยทำไว้ครับ
จารึกหลักนี้มีเนื้อหาที่สำคัญอย่างไรเดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณผู้ชมฟัง ส่วนต้นของจารึกจะเป็นคำสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านตัวอย่างของพระพุทธแล้วกัน พระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้มีหฤทัยเต็มไปด้วยความกรุณาตั้งลงในสรรพสัตว์ทรงหลุดพ้นบริสุทธิ์ดุจพระจันทร์เต็มดวงอันประเสริฐทรงข้ามโลก ขอน้อมเศียรนมัสการพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น นี่คือตัวอย่างส่วนพระพุทธนะครับแล้วก็พระธรรมพระสงฆ์ก็จะมีเช่นกัน ถัดจากนี้บรรทัดที่17เนี่ยนะครับก็จะเป็นเนื้อหาเสียดายที่ข้อความเนี่ยลบไป ยกตัวอย่างบรรทัดที่17พระโคนี้ด้วยซึ่งค่าให้แก่กมรเต็ง แล้วก็ข้อความก็แตกไป เนื้อหาของจารึก จะมีสำนวนที่เกี่ยวข้องกับ วรรณกรรมที่พบในลังกาช่วงประมาณหลังปี 1500 นะครับ เรียกว่าคาถากระทะน้ำมัน อาจารย์เอให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องคาถานี้ไว้ด้วย
เตละกระหกถาเนี่ยเป็นคาถาที่แต่งขึ้นในศรีลังกานะครับเป็นคำสอนทางด้านพุทธศาสนาคำว่าเตละกระดาหะเนี่ยแปลว่ากระทะที่มีน้ำมันร้อน คาถาเนี่ยมีตำนานเล่ากันว่าเป็นการแสดงธรรมของพระเถระองค์หนึ่งที่ท่านถูกลงโทษโดยไม่เป็นธรรมคือถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชู้กับพระมเหสีของกษัตริย์ กษัตริย์ก็เลยจับท่านไปทอดในกระทะน้ำมันเป็นการประหารชีวิตแล้วก็บอกว่าจริงๆด้วยบารมีของท่านที่ท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ยน้ำมันร้อนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรท่านได้ท่านก็สามารถที่จะอยู่ในกระทะนั้นแล้วก็เทศแสดงธรรมออกมาเป็นคาถานี้ นะฮะแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วท่านก็นิพพานในกระทะนั้นนะครับเนื่องจากว่าท่านบอกว่าท่านมีกรรมเก่า ก็กล่าวกันว่าสิ่งที่ท่านเทศเนี่ยเป็นธรรมเทศนาที่ไพเราะเพราะพริ้งมากเป็นร้อยแก้วที่สละสลวยงดงามเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคาถาที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังของพุทธศาสนาในทางฝ่ายลังกาวงศ์
คราวนี้ที่สระมรกตเนี่ยจะมีรอยพระพุทธบาทแต่ว่ารอยพระพุทธบาทจะเก่ากว่าปี
ครับ
1608 ใช่ไหมฮะ
ครับน่าจะเก่ากว่าน่าจะอยู่ในร่วมสมัยประมาณทวารวดี ความจริงใน จารึกเนินสาบัวเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยู่แค่ตรงบทบูชาสรรเสริญพระรัตนตรัยนะครับแต่ทำให้เห็นว่าคนที่จารึกตอนพ.ศ. 1600 กว่าๆเนี่ยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับลังกาวงศ์
ในช่วงปี 1608 ตอนนั้นที่ศรีลังกาเป็นยังไงบ้างครับ
คือศรีลังกาเนี่ยจะมียุคที่เจริญรุ่งเรืองยาวนานตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกจนกระทั่งถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ซึ่งเรียกว่าสมัยอนุราธปุระแต่ว่าช่วงประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ศรีลังกาถูกรุกรานโดยอาณาจักรโจละของชาวทมิฬ รบกันจนกระทั่งเมืองหลวงถูกตีแตก ซึ่งก็เป็นไปได้2อย่างนะครับว่าอันแรกก็คือ ความรู้เรื่องเกี่ยวกับคาถาเนี้ยนะครับมันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็เพิ่งหยิบมาใช้ตอนที่สร้างจารึกนี้หรือไม่ก็เป็นไปได้ว่าตอนช่วงที่ทางลังกาเนี่ยเกิดความวุ่นวายเนี่ยอาจจะมีพระสงฆ์นะครับหรือผู้มีความรู้ทางพุทธศาสนาเนี่ยหลบหนีออกมาจากเกาะลังกาแล้วข้ามมาทางฝั่งสุวรรณภูมิหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองดูทางด้านหน้านะครับ จะมีเหมือนกับการก่อบูรณะเป็นห้องเพิ่มเติมขึ้นมาเอาไว้บูชารอยพระพุทธบาทตอนนี้เห็นแค่แนวผนังทางด้านล่างก่อด้วยอิฐ อาจารย์วรณัย พงศาชลากรเนี่ยให้ข้อสังเกตว่าที่จริงห้องที่ก่อบูรณะเพิ่มเติมอาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่ใกล้เคียงกันกับจารึกเนินสระบัว อาจจะเกิดในช่วงพระเจ้าสุริยมันที่1หรือไม่ก็โอรสของท่านคือพระเจ้าอุทัยทิติยวรมัน นอกจากนี้จารึกเนินสระบัวเองก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าเมื่อประกอบเข้ากับหลักฐานอื่นๆเนี่ยสะท้อนให้เห็นปรากฏการณ์ที่ กษัตริย์ขอมในช่วงเวลานั้นได้เปิดทางให้กับพระพุทธศาสนา คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้นะครับ ข้อที่1เนี่ยจะเป็นจารึกศาลสูงที่ลพบุรี ซึ่งพระเจ้าสุริยมันที่1เนี่ยได้ขยายพระราชอำนาจมายังภาคกลางและในจารึกเนี่ยพระองค์ก็กล่าวถึงให้นักบวชทั้งพุทธแล้วก็ฮินดูเนี่ยสวดมนต์ให้กับพระองค์ ซึ่งแทนที่ท่านจะบีบให้ทุกคนเนี่ยต้องนับถือศาสนาฮินดูแต่กลายเป็นว่าท่านเปิดทางให้กับคนที่นับถือพุทธศาสนาอยู่แล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะนับถือพุทธศาสนาต่อไปได้ ส่วนถัดมาก็คือจารึกเนินสระบัวแห่งนี้อยู่ทางปราจีนบุรี ส่วนบรรทัดถัดมาเนี่ยก็คือจารึกวัดซับบาก ซึ่งอยู่ในช่วงประมาณปี 1600 เช่นกันอันนี้ก็เป็นพุทธเหมือนกันนะครับแต่เป็นพุทธมหายาน อยู่ที่อำเภอปักธงชัย ซึ่งปราจีนบุรีเนี่ยถ้าเราขับขึ้นไปทางเหนือผ่านช่องเขาเนี่ยก็จะขึ้นไปที่อำเภอปักธงชัยได้ เหมือนกับเป็นเส้นทางที่ต่อกันได้แล้วก็พศนี้ใกล้เคียงกันเลยนะ ถัดขึ้นไปอีกที่พิมายก็มีจารึกปราสาทพิมาย3อยู่ในช่วงปี 1651 ก็เป็นพุทธศาสนาเหมือนกันมหายาน คุณผู้ชมดู4ข้อนี้จะเห็นได้ว่า เป็นกระแสที่เกิดขึ้นหลังจากพระเจ้าสุริยะรามันที่1ทรงเปิดทางให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะยอมรับนับถือพุทธศาสนาได้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในสมัยพระองค์สมัยโอรสของท่านก็คือพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันแล้วก็หลังจากนั้นก็คือราชวงศ์มหิธรปุระเริ่มจากพระเจ้าชัยวรมันที่6เป็นต้นไป อาจารย์วรณัยเนี่ยให้ข้อสังเกตว่าพระเจ้าสุริยะวรมันที่1น่าจะมีบทบาทสำคัญที่ทำให้เกิดกระแสการเปิดรับพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เห็นได้จากพบพระพุทธรูปศิลปะบาปวนอีกด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่พบอาจจะเป็นที่ลพบุรีแล้วก็ย้ายไปที่อยุธยาวัดมหาธาตุ ส่วนองค์นี้เป็นตัวอย่างที่เขาปลายบัตรจังหวัดบุรีรัมย์ ในขณะเดียวกัน นักวิชาการก็สงสัยด้วยซ้ำว่าท่านน่าจะสนใจพระพุทธศาสนาเพราะว่าเมื่อท่านสวรรคตนะครับท่านก็ได้รับพระนามที่ตีความได้ว่าหมายถึงการนิพพาน แต่เดิมเนี่ยเรามาเที่ยวชมที่นี่ก็จะสนใจแค่เฉพาะรอยพระพุทธบาทเก่าที่สุดอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นเรากลับไม่ทราบเลย คลิปนี้เป็นการตั้งประเด็นนะครับให้คุณผู้ชมเห็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือมีการบูรณะโดยกษัตริย์ขอมในช่วงที่ใกล้เคียงกันกับจารึกเนินสระบัว อาจจะเป็นพระเจ้าสุริยมันที่1หรือไม่ก็โอรสของท่านก็คือพระเจ้าอุทัยทิตยวรมัน แล้วก็ร่องรอยการบูรณะก็ดีประกอบเข้ากับจารึกเนินสระบัวและก็หลักฐานอื่นๆที่ร่วมสมัยกัน ได้สะท้อนให้เห็นปรากฏการณ์สำคัญนะครับที่กษัตริย์ขอมได้เปิดทางให้กับพระพุทธศาสนาได้กลับมาเจริญอีกครั้งหนึ่งในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17